สวัสดีครับ everyone นักเรียนเคยทำบัตรประจำตัวกันยังครับ ถ้ายังเรามาทำบัตรประจำตัวพร้อมกันเลย ในบทเรียนนี้นะครับ คือ Things you should know about me สิ่งที่คุณควรรู้เกี่ยวกับฉัน ก่อนอื่นเรามารู้คำศัพท์ก่อนกันเลย คำศัพท์แรกคำว่า name แปลว่า ชื่อ age แปลว่า อายุ birthday แปลว่า วันเกิด country แปลว่า ประเทศ city แปลว่า เมือง height แปลว่า ส่วนสูง job แปลว่า อาชีพ phone แปลว่า telephone email แปลว่า อีเมล hobby แปลว่า งานอดิเรก favorite food แปลว่า อาหารที่โปรดปราน favorite drink เครื่องดื่มที่โปรดปราน favorite place สถานที่ที่โปรดปราน และ favorite animal แปลว่า สัตว์ที่โปรดปราน คำศัพท์เราก็มีเพียงเท่านี้ หลังจากที่เราเรียนรู้คำศัพท์ไปแล้ว เรามาดูใบงานหน้าที่ หก ชื่อว่าใบงาน My Identification Card ก็คือ my แปลว่าอะไรครับ my แปลว่าของฉัน อะไรของฉัน identification card ก็คือบัตรประจำตัวของฉันนั่นเอง บัตรประจำตัวของฉัน อ่ะ เรามาดูตัวอย่างเลยดีกว่า ตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างของ James Finnegan บัตรประจำตัวของ James Finnegan นะครับ อ่า เขามีอะไรบ้าง อันแรกเขามี name name แปลว่าอะไรครับ name แปลว่าชื่อ ชื่อ ชื่อว่า James Finnegan และนักเรียนล่ะชื่ออะไรกัน นักเรียนก็เขียนชื่อตัวเองลงไปนะครับ ต่อมา age แปลว่าอะไรครับ อายุ อายุเราอายุเท่าไหร่กัน ป .5 เราอายุเท่าไหร่ อ่ะ ส่วน James Finnegan อายุ thirty-two thirty-two นะครับ อายุ สามสิบสอง ต่อมา birthday birthday แปลว่าวันเกิด อ่ะ วันเกิด วันเกิด เกิดวันที่เท่าไหร่ twenty-five December nineteen eighty-two เกิดวันที่ ยี่สิบห้า เดือนธันวาคม หนึ่งพั เก้าร้อยแปดสิบสอง ต่อมาเราจะไปอย่างรวดเร็วเลย country แปลว่าประเทศ อ่า เขาเกิดประเทศไหนเอ่ย United Kingdom United Kingdom อ่า ยู เค ก็คือประเทศอังกฤษ อ่า Northern Ireland นะครับ ต่อมา city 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 แปลว่าเมือง อ่า ตอนนี้อยู่เมืองไหน เกิดในเมืองไหนครับ อ่า London Londonderry Londonderry นะครับ อืม ต่อมา height height แปลว่าความสูง สูงเท่าไหร่ สูงก็คือ one meter seventy-two centimeters อ่ะ ซี เอ็ม เอส คือย่อมาจาก centimeter แปลว่าเซนติเมตรนะครับ ประเทศเราเราจะใช้เซนติเมตรอย่างเดียว อย่างเช่นเราสูง หนึ่งร้อยห้าสิบ เราก็เขียน one hundred fifty centimeters ประมาณนี้ อ่ะ ต่อมา jobs job job คืออาชีพ อาชีพ อาชีพเขาทำอาชีพอะไรครับ policeman policeman เป็นตำรวจ แต่ถ้าเราเองอ่ะ เราเป็นอะไรครับ นักเรียน นักเรียนภาษาอังกฤษคือ student student นะ ต่อมา phone โทรศัพท์ เบอร์หมายเลขโทรศัพท์ของนักเรียนคืออะไรกัน หมายเลขโทรศัพท์ อ่า อย่างเช่นของเจมส์ฟินิแกนนะครับ ก็จะเป็น ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง เก้า เก้า หก สาม ห้า นักเรียนก็เขียนเบอร์โทรของตัวเองไป ต่อมา hobby hobby แปลว่าอะไรครับ hobby งานอดิเรก อืม งานอดิเรกของเราเราชอบทำอะไรเราก็เขียนลงไป อย่างเจมส์ฟินิแกนนะครับ ก็คือ watching ที วี watching ที วี ก็คือ อ่า งานอดิเรกก็ชอบดูทีวี playing chess นะครับ ก็เล่นหมากรุกนั่นเอง อ่ะ ต่อมาเรามาดู favorite food กันเลย favorite แปลว่าอะไรครับ favorite แปลว่าโปรดปรานใช่ไหม บวกกับคำนามต่างๆนะครับ อย่างเช่น fruit favorite food ก็คืออาหารที่ฉันชื่นชอบนะครับ อาหารที่ฉันชื่นชอบมีอะไรบ้าง อ่ะ เจมส์ชอบอะไร fish and chips ก็คือชอบกินปลา และก็ชอบกินมันฝรั่งทอดกรอบคล้ายๆเลอะไรประมาณนี้ ต่อมา favorite drink แปลว่าเครื่องดื่มที่ชื่นชอบก็คือ water water อ่ะ water นะครับ ชอบดื่มน้ำ favorite place อ่า สถานที่ที่ชอบที่โปรดปรานที่สุดก็คือ garden ชอบไปสวนประมาณนี้ อ่า favorite animal สัตว์ที่ชื่นชอบก็คือ my dog สุนัขของฉัน นั่นเอง และนี่ก็คือ และนี่ก็คือ อ่า ประวัติของเจมส์นะ เป็นบัตรประจำตัวของเจมส์นะครับ อย่าลืมวาดรูปตัวเองด้วยละกันเนาะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูใบงานของตัวเราดีกว่านะครับ อ่า คุณครูก็จะเอา my identification ยกตัวอย่างเป็นพี่เชอร์แล้วกันเนาะอ่าพี่เชอร์นะครับ เรามาดูเลย my identification card นะครับอ่าบัตรประจำตัวของฉัน อย่างเช่นครูจะลองเป็นพี่เชอร์แล้วกันนะอ่า name แปลว่าอะไรครับ name แปลว่าชื่อนักเรียนก็เขียนชื่อตัวเองเลย คุณครูก็จะเขียนชื่อพี่เชอร์ พี่เชอร์ชื่อว่าเฌอปราง เฌอปรางอาลีกุลใช่ไหมเฌอปรางอาลีกุลเฌอปราง เฌอปรางอาลีกุล ส่วนนักเรียนก็เขียนชื่อตัวเองเลยนะครับ age แปลว่าอายุ อายุพี่เชอร์ตอนนี้อายุ ยี่สิบสี่ ปี twenty-four birthday พี่เชอร์เกิดวันที่สองนะครับ วันที่สอง เดือน May May ก็คือเดือนพฤษภาคม เดือนที่ห้านะครับ ในปี nineteen ninety-six นะครับ ต่อมา country country แปลว่าอะไรครับ จำได้ไหม country ออกเสียงตาม country country แปลว่าประเทศ ประเทศที่พี่เชอร์อยู่ตอนนี้ก็คือ ก็คือ Thailand Thailand ต่อมา city city เมืองที่อยู่นะครับ ก็คือเมือง Bangkok Bangkok นักเรียนก็เขียนจังหวัดของตัวเองไปนะครับ อันนี้คือประเทศ อันนี้คือเมืองที่เราอยู่ ต่อมา height ส่วนสูงของพี่เชอร์คือสูง หนึ่งร้อยห้าสิบสาม one hundred fifty-three centimeters นะครับ ต่อมา job job แปลว่าอาชีพหรืองานใช่ไหมอาอาชีพพี่เชอร์ก็คือเป็นนักร้อง singers singers นะครับ ส่วนนักเรียนเองเนี่ย นักเรียนเป็นนักเรียนใช่ไหม นักเรียนก็คือ student student นะครับ phone อ่า phone หมายเลขโทรศัพท์นะครับ ครูจะยกตัวอย่างละกัน ครูไม่ทราบหมายเลขพี่เชอร์นะ อ่ะ เอาเป็นว่าเบอร์โทร zero eight two one two three four five six seven นี่คือเบอร์โทร นักเรียนก็เขียนเบอร์โทรของตัวเอง ต่อมาอีเมล อีเมล คุณครูก็จะลองเขียนดูนะว่า เป็นอีเมลเฌอปราง B N K forty-eight at fanclub dot com นักเรียนก็เขียนอีเมลของตัวเองไปนะครับ อ่า ต่อมา hobby อ่า มาดูคำนี้ hobby แปลว่าอะไรครับ งาน แปลว่าอะไร งานอดิเรก งานอดิเรกของนักเรียนชอบทำอะไรกัน ส่วนพี่เชอนะครับ ชอบ eating ชอบกิน ชอบนอน sleeping เล่นเกม playing game playing game ชอบฟังเพลง listening to music listening to music music ประมาณนี้นะครับ ต่อมา favorite food favorite food จำคำว่า favorite ได้ไหม แปลว่าโปรดปรานใช่ไหม ส่วน food แปลว่าอะไรครับ แปลว่าอะไร อาหารที่โปรดปราน พี่เชอชอบรับประทาน ice cream ice cream ประมาณนี้ ส่วนนักเรียนชอบรับประทานอะไรก็เขียนลงไป นี่แหละคือบัตรประจำตัวของตัวเราเอง ง่ายๆใช่ไหมนะครับ ก็ลองทำดูไม่ยากเลย อ่ะ วันนี้ก็เพียงเท่านี้นะ คุณครูก็ขอจบวันนี้เพียงเท่านี้ งั้นเจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะ อ่า วันนี้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย